ของใหม่ของใหม่
New
วันนี้วันที่
Angel Wing Egg
เออ
วันนี้วันที่ 11 เดือน 6
ของใหม่อัปเดตใหม่
ของใหม่อัปเดตมาแดกเกลือกันอีกรอบ เท่าไหร่ดีวะ 50มั้ย50 เออ ชัวร์ๆปะ
ชัวร์ปลิงอุ้ยมาแล้วอ่ะติดใบ
เข้าแล้ว โอ้ยดีนะไม่ซื้อมา100 ใบ
เออ
ไม่พอว่ะ
ตั้ง F เลยก็ได้เพื่อน
ใส่เลย
F อะไรงวดนี้
F1 แล้วกัน
ฮะ
F1
F1 ใช่ไหม
F1 รถฟอร์มูล่าวันเจ๊งด้วยความเร็วสูง
อ๋อ เอ้ย
มา เอานะ
เดี๋ยว
กดรัวเลยนะ
เอาแล้วแต่เอาเจ้าเป็นจังหวะเจ้าเป็นชุด10 ใบเอาละจัดเลยเพื่อนหรือจะรัว
เอา กดรัวเลย วันเดือนปี โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมีชื่อบร ฟขึ้น
เฮ้ย มีชื่อขึ้นด้วยเว้ย หมด <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดดวันกล่อง โอ้ย กล่องไม้ผีล้วนๆนี่สัตว์
เออ
<laughs>
ดูหมวกดิ
หมวก
มีชื่อขึ้นอยู่อะ
อะไรวะ อะไรชาโดวะ
โอ้ยเกลือนะเนี่ยเบ
เอียริงชาโด รองเท้าชาโดอะ
เออ
โอ้ไอสัตว์ แว่นขยายดูดิ
มึงต้องค่อยๆกดแล้วว่าเพื่อน
อินเอียริง
เฮ้ยมึงใช้ใส่เลย
ลูกี้ชาโด อะไรวะเนี่ย XP จาก monster เพิ่มขึ้น 5% เฮ้ย ก็ไม่เร็วนะ
ใส่ไปเลย
เกลือล็อตที่ 1 บูโพชั่น
แล้วได้กล่องอะไรอ่ะ อ๋อบูเอ้ยเอาเก็บไว้อันนี้ของ
เด็ดบอลเฮียไม้ผีทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยขายได้มีคนรับ
เอาไปเปิด เอาไปหักเล่นแกล้งคน
เออ
โอ้นรกชิบหายไอ้พวกนี้ สารเลว <laughs> ชอบแกล้งคนอื่น
เฮ้ยต้องเปิดทีนี้แล้วทีละ10 ใบ
อีก 50 โอเคนะ ซื้อ โชะ มา กดแบบจังหวะสามชาติ
แต่รู้มีหมวกมีโบแล้วอ่ะ เฮ้ยรู้สึกจะเกลือน้อยกว่ารอบที่แล้วนะ
กูว่าเกลือหนักกว่าเดิม
เฮ้ยจริงๆกูเห็นโบ
ไอ้เหี้ยไม้ผีล้วน มีโบด้วยเหรอ
เออ
เอ้ย เอียริงชาโด หมวกอะไรไม่รู้
นั่นแหละเบหมวกเลยที่
ซอง
ขอให้ได้ของดี โอ้โหปิโกะไอ้ต้นตึกเออ
เดมอนบลูโพลิงบับเบิลคืออะไรวะ หมวกเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารัก
เฮ้ยก็น่ารักดี ก็น่ารักดี
เหมือนไอ้เนี่ยอลาดินอะ
เออ เหมือนอลาดิน น่ารักดี ทุกๆ5 วิ เป็นเวลา 10 นาที
อืม อืม
คืออมตะชั่วคราวว่างั้นเถอะ ก็โอนะ
มีของใช้เยอะอันนี้ คืออะไร
Ghosting Score คืออะไรอะ ผนึกพลังของ Ghosting ทำให้กลายเป็นธาตุ Ghost
อ๋อถ่ายบรรทัดโกด
อ๋อเปลี่ยนเกาะเหมือนใส่การ์ด
เหมือนแบบ
Ghost อยู่ใช่ไหม
เหลืออะไร
เหลือ 50,000 เอามาอีก 50
50,000นี่ต้องลอกกล่องไอ้นี่แล้วแฮทแล้ว
อ่ะ กดอันนี้ก่อน แม่งได้แต่เกลือไอสัตว์เอ้ย ไอต่องมึงกดดิ F1
ให้กูใช่ไหมให้กูใช่ไหม
อ่ะ มึงกดดิ
โอ้โห
อะไร
5อันไอ้นี่ล้วนๆ
Blessing ล้วนๆ ไม้ผี โอ้โห แม่ง ได้แต่เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว มึงคิดถูกแล้วให้กูกดอ่ะ
โอ้ชิบหายก็เดิมอีกไอ้ต๋อง เหี้ย
เฮ้ยมันมี
ไม้ผีสัตว์ ไม้ผีอย่างเดียวเลยคุย
นี่
Circuit
แฮโอ้ย hairband 2อันเบ
hairband 2 อัน
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นได้อะไรวะ
มัน hairband มันจะมีนี่เบ
กดไปกดไป
hairband มันจะมีเป็นปีก
กด double click ไปเลย ขอให้เป็นปีกวะ ปีก
โอ้ยแท็กเพื่อน
โอ้โห เย็ดโด ไอสัตว์ได้ของดีสุดเลยวะเนี่ย costume เฮ้ย Deep Blue แฮงไอ้นี่แหละที่กูเห็นในหน้าโฆษณาแล้วมัน่
ใช
น่าสนใจ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เงยหัวเขาควาย
เออน่ารักอ่ะ
พระเขาควาย ใส่ปีกดิ ไม่เห็นถอด costume ออกก่อน
ไม่เห็น เดี๋ยวนะขอตูม
costume เอาออก Angel Wing สีฟ้า
เอ้ยนี่ไงแอดแจนใส่สีขาวไง
แอดเจนใส่สีขาว แอดเจนในเกมใส่สีฟ้านะครับ
เออ
แอดมินน้องแจน ใครอยากเห็นแอดมินน้องแจนตัวจริงไปดูได้ในเพจ BRF นะครับ แล้วจะงงว่าแอดแจนคือใคร ก็โอเคนะ ได้ปีก
ก็โอเคอยู่อะ
ก็โอเค ก็โอเค
ดีกว่าแบบเกลือรอบที่แล้วอะ
เออ แต่ไม่อยากเปิดกล่องหมวกแล้วว่ะ
ทำไมอะ
<laughs> เกลือ อันนี้ก็เกลือ เกลือทุกกล่อง ลด damage ศัตรูประเภท demon 3% ไอ้เหี้ยมันคล้ายๆ Angel Wing แต่มีรู
เออ
สาระแม่งอยู่ตรงที่มีรูนี่แหละ
อืม
<laughs> Angel Wing ไม่มีรูนะมึง
โหมันน่าทำมากระดิกเนาะ
เออ ถ้ากระดิกมันจะเฟี้ยวมาก
เนาะ
ไม่เป็นไรหรอก ใส่ปีกไว้สวยดิ มา เปิดเกลือกัน อีก50 เป็นโรคไตได้โดยไม่ต้องเลียจิ๋มเลยครับ จัดไป มา
จัดเลย
กดแบบธรรมดาแล้วกัน
กด ค่อยๆกด
ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย Angel Wing
ชาโดชิว
Shadow Shield โหเอ้ย
ไอชิวไม่มาชิวมาเลย
ไอ้เหี้ยชิลเสือกไม่มาแม่งตีลี
หนีเที่ยวไง
กับเพื่อนกับฝูง เฮ้ย ได้อีกแล้ววะ Shadow เยอะจังวะ
เฮ้ยแฮท
Skull Cap เฮ้ย Skull Cap คืออะไรวะ
ไม่รู้
ชื่อคุ้นๆเว้ย Shadow Shield Rose Casket เอ้ย อันนี้ได้ของดีเยอะว่ะ
แคปอีกแล้ว
เฮ้ย ได้อีกแล้วว่ะ Rose Casket 2 อันเลย
คอสตูม เหรอ
เออ
อันไหนวะคือ
เรามาเปิดกล่องที่อะไรในงานแต่งงานเขาเนี่ยดู <laughs> คุยกันอยู่ หมดละ กดแป๊บเดียวหมด เสียเงินนี่แม่งเร็วจริงๆเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย หมวกเยอะเว้ยรอบนี้ Shadow Shield Hat เอา เดี๋ยว Shadow Shield อีกอัน Cap Rose Casket คืออะไรวะ
คอสตูม
costume ว่ะ เออ น่ารักดี เหมาะสำหรับตัวละครผู้หญิง
เออ
หมวกหัวกะโหลก M Attack +2
เฮ้ยน่าจะเอาได้อยู่แล้วดู
อัพ +5ขึ้นไป M Attack +3 ต้องบวกอะ คือไม่บวกก็ไม่โหด
อืม
แต่มีรูนะ
เออก็โอเคอยู่ เราก็ใส่ปิโกะเราเหมือนเดิม
ก็ไม่เลว ใส่หมวกปิโกะไป
เออ
<laughs> โอเคจบ
คอสตูมมึงจะใส่ไหน
costume ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเหี้ยแดกเกลือเดี๋ยวแอบก่อนอย่าไปบอกเมียคุณนะเว้ยดูแล้วเงียบๆไว้นะคุณผู้ชม
เออ เออ ห้ามบอกนะเด็ดขาดนะ
ห้ามบอกรู้
ใครแคปไปขอให้เจี๊ยบเล็ก
กันแค่นี้พอนะเงียบๆไว้